สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อฉาย วัดพนัญเชิงเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรกออกปีพศสองสี่เจ็ดเก้าจังหวัดอยุธยานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมราคาพระเครื่องก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงลงมานะครับเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแต่ตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบางนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเส้นลวดจะคมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะบริเวณตรงเส้นลวดตรงวงเล็บเนี่ยด้านบนเนี่ยจะแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัววงเล็บเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดแตกเป็นแฉกนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอยู่ใต้ใบหูอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดโค้งๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดตัวยอยักษ์เนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวยอยักษ์เนี่ยตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่าอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งขวาเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวของพระเส้นลวดลำตัวของพระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมแตกนะครับผมออกมานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกมุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นปลายแหลมนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดหนาๆอีกทีนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะกับตัวเส้นลวดตัวเลขแปดเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะติดกับเส้นลวดตัวเลขแปดนะครับผมเป็นเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวกอไก่เนี่ยด้านในเนี่ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวกอไก่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมด้านในเนี่ยจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดตัวกอไก่เนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเห็นไหมตรงขอบเนี่ยจะยกขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมแล้วบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางเห็นไหมครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านข้างเนี่ยบริเวณตรงหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะด้านข้างเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมอันนี้ก็คือด้านข้างนะครับผมมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะด้านข้างเนี่ยผมให้ความสำคัญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะด้านข้างกระบอกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมด้านบนนะครับผมมุมฝั่งขวานะเหรียญรุ่นนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะหนานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมลักษณะด้านข้างกระบอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ